โอ้แขนเถอะแขนเกินหมด เข้าไปรักษาแขน
ครับขออนุญาตทุกท่านนะครับได้ จัดเตรียม พิธีการสักครู่นะครับ ครับโอกาสนี้พร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี เชิญน้ำต้นจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แหล่งแรกนะครับคืออำเภอเมืองลำปาง บ่อน้ำปวนบ้านแม่อางตำบลบ้านแหลงของอำเภอเมืองลำปางขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน ท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำน้ำต้น คนโทน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นลำดับแรกเทใน น้ำบวยเงินขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับพร้อมกันนี้ เรียนเชิญท่าน ณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปาง ได้นำน้ำต้นน้ำต้นที่สองของอำเภอเกาะคาบ่อน้ำเลี้ยงพระนางจามเทวี วัดพระธาตุลำปางหลวง